เตือนกันแล้วก็ไม่รู้เรื่องตอนหลังได้เรียกมาตบเลยนะครับเป๊กสัญชัยนะฮะเคยเรียกคุณจินอดีตสามีคุณหนิงเนี่ยนะฮะเข้ามาพูดคุยกันแล้วก็ไม่รู้เรื่องเตือนกันแล้วก็ไม่รู้เรื่องตอนหลังได้เรียกมาตบเลยนะครับถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันคุณเป๊กสัญชัยก็คงจะตามข่าวเนี่ยนะฮะก็เห็นว่าอาการของครอบครัวเนี้ยมันไม่ค่อยสู้ดีนักก็เลยเรียกคุณจินมาเตือนสติก็ตามข่าวนะฮะบอกว่าครั้งแรกก็เรียกมาเตือนสติก็ไม่ทำพี่กบทรงสิทธิ์เรียกมาเตือนสติก็ยังนิ่งเฉยคุณเป๊กสัญชัยเรียกกลับมาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ไม่เรียกว่าคุยนะฮะเรียกมาตบครับและคุณเป๊กยังพูดอีกนะครับว่าถ้าหากว่าต่อไปเนี่ยนะครับใครที่เป็นผู้หญิงนะฮะอาจจะโคจรเข้ามาจะด้วยเหตุใดก็ตามแต่นะครับถ้าหากว่าคุณจินเลือกที่จะไม่ไปยุ่งซะไม่ข้องเกี่ยวซะทุกอย่างมันก็จบแต่ถ้ายังจะเข้าไปยุ่งไปข้องเกี่ยวอยู่พี่เป๊กบอกว่าไม่จบแน่นอนสุดยอดเลยทีเดียวนะครับก็สรุปสถานะนะฮะระหว่างคุณจินและก็คุณหนิงนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นคุณพ่อและก็คุณแม่ที่ดีให้กับลูกๆนะครับส่วนอนาคตจะมีโอกาสไหมไม่รู้นะฮะแต่คุณจินก็บอกว่าแอบส่องคุณหนิงอยู่นะบอกว่าหลังจากเลิกลากันไปเนี่ยคุณหนิงก็สวยขึ้นและที่สำคัญเนี่ยนะครับก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยอยู่นะฮะถ้าหากว่ามีใครเข้ามานะถ้าเขาเข้ามาดีเราก็ดีใจด้วยแต่ถ้าเขาเข้ามาแล้วก็เกิดมีปัญหานะฮะคุณจินเองก็พร้อมจะยื่นมือเข้าไปช่วยคุณหนิงเช่นเดียวกันเพื่อนๆเขียนยังไงกับข่าวนี้นะฮะเรียกมาตบเนี่ยนะฮะอ่ะเม้นได้เลยครับ